นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับสาวนครสวรรค์นะครับที่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับจับ ไข่ได้คือศูนย์แปดศูนย์แล้วก็เลขทูบนะครับคุณผู้ชมเลขทูบก็ได้เลขเก้า เก้าห้าหนึ่งนะครับอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อเดินทางมาจากสาธุสาธุสาธุขอให้ตาเซยามีตาจันดลบันดาลให้ผู้ที่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับจง ได้รับโชครับลาภก่อนนี้แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
โอ้นี่นี่นี่ไฟอยู่นี่นี่
นี่ครับเป็น
โอ้ข่อยละบ่เห็น
เทียน จุดเลยครับ อธิษฐานเอาเด้อสิไปสอบคู่สอบข้าราชการทหารตำรวจก็อธิษฐานเอาเด้อมาแก่บนหลายคนละได้นี่ ไปสอบติดคู่กับมือนั่นก็ไปสอบ
มามามาขอเลขคักๆนี่แหละค่ะ
เออมามาขอเลขบ่ครับ
แม่นค่ะว่าตรงๆนี่ล่ะ
อ๋อมันไก่มือสิออกแล้วเนาะ
อยากได้แหม่พวกหนูอยู่ไกลพวกหนูมาไกลแหม่
มาจากไสครับ
พระเจ้าเพิ่นให้โชคพวกหนูมาแต่กำแพงเพชรพุ่นน่ะ
เปิดกำแพงเพชรพุ่น เอาขอเพิ่นขอเพิ่นครับ
มาแต่กำแพงเพชรมาแต่นครสวรรค์พุ่นน่ะ
มาจากนครสวรรค์
เว้าตรงๆจังซี่ล่ะ
อ๋อมาขอเลขกับเพิ่น
พระเจ้าเพิ่นให้พวกหนู
เพิ่นให้แต่แท้แล้วมาแต่ใกล้ปั้นนี่
พวกหนูเดินทางมาไกลพวกหนูมาขอโชคขอลาภนี่ล่ะ
อ๋อ
มันไม่เลย
ขอน้ำเพิ่นเลยครับ ขอเลยขอเลยโอ้ยแดดฮ้อน
ไฟแช็ก
ขอโชคขอลาภ กับตาเซ กับตาจันกับยายมี ส่วนหลายก็มีแต่ผู้ใกล้ๆแล้วมาขอได้ผู้ใกล้ๆก็ได้เท่าละเล็กเท่าละน้อย ผู้ใกล้ๆก็ได้คนละสิบล้านหกล้าน
เออ เออ
ติดบ่ครับ ขอเพิ่นเลยเด้อครับเด้อขอเลยครับ อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับก็มีผู้ที่เดินทางเนาะมาจาก กำแพงเพชรนะครับมาเพื่อจะขอเลขเด็ดขอโชค กับตาเซกับยามีกับตาจันเนาะ หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ก็มีผู้ที่เดินทางวันนี้เดินทางมาจากไกลกันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเนาะ แล้วก็สมุทรปราการกำแพงเพชร นครสวรรค์ นะครับก็มากันเยอะนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุด วันหยุดเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคุณผู้ชม อ่ะใครมาขอก็ขอให้ได้ อ่าดังใจได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับคิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อคิดทองก็ได้ทองนะครับไหลมาเทมาเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับเด้อ
มันมี
คนๆก่อนนะครับ
กี่ลูกอะมันมีครบไหมอะในนั้นอะ
คนเลยมีครบครับมีอยู่ครับ มีครบอยู่
ได้หยิบมากี่ลูก
เลขได้เลขอะไรครับ หยิบทีละลูกครับ ได้เลขศูนย์
สิ
หยิบสามลูกครับ
เอาเอาลงไป
<laughs>
เอาลงไปอีก เอาลูกนี้ลงไปอีก รู้ว่าเป็นเลขศูนย์แล้วเอาลูกนี้ลูกนี้ลงไปใหม่ ลูกนี้ลงไปใหม่แล้วก็คนคนใหม่แล้วก็หยิบใหม่ลูก
เผื่อมันออกศูนย์ศูนย์เอาใหม่ เออ
ศูนย์แปด
ได้แปดใช่ไหมครับ ได้ศูนย์ได้แปด ได้
ศูนย์แปดศูนย์
ได้ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์มาจากนครสวรรค์บ่ อ๋อครับ สาวนครสวรรค์นะครับ
สี่หกหกจ้า
สี่หกหกฝั่งโน้น <laughs>
รอดูไอ้นี่ด้วยรอดู รอดูทูบเราก่อน
รอดูเลขทูปก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอดูทูบเราก่อน
อ่ะนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับก็มีนะครับผู้ที่เนาะเดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับ หยิบ ไข่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้สี่ก็ได้ศูนย์แปดศูนย์นะครับ แล้วก็ตายานะครับมาบอกว่ามีคนมาทุบศาลเนาะเมื่อ เมื่อวันคืนเมื่อคืนก่อนนะครับ ส่วนเลขศาลตาเซก็มีเลขสิบแปดนะครับคุณผู้ชมเลขสิบแปดนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมที่รอยรอยทุบเนาะ เป็นรอยทุบแล้วก็มี แตกนะครับ แตกอยู่ทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแผ่นแล้วก็หกแผ่นนะครับคุณผู้ชม หก
ผู้ใดผู้ใดมาพังศาล
แผ่นนะครับ บ่ฮู้ครับมาฟังมาตอนเมื่อวานนะครับ เพิ่นสงสัยเขาว่าเอาบันไดนี่ทุบว่าซั่น บันไดนี่ก็หักไปครึ่งหนึ่งหน่อยหนึ่ง ว่าขี่รถเก๋งมาตอนประมาณตีสอง
อ๋อ เอา
ตีสองครับ
อ้วนอ้วนฟองพาลูกหลบรถลูกพี่
มาตอนประมาณตีสองแล้วก็มาทุบแล้วก็ขับรถไป ขับรถหนีว่าซั่น
ให้เลขเพิ่นบ่ถือติตาเซยายมี
ฮือจั่งใดก็บ่จักเพิ่น
เออหรือว่าจั่งใดหรือตาจันหรือจั่งใด
<laughs> ฮือว่าจั่งใดก็บ่จัก
เพิ่นบ่ถูกเลขนำติ
เออ หรือว่าถูกหลายโพดบ่มีเงินจ่ายติ <laughs> เพราะว่าบ่หนึ่งก็ถูกหลายกันเดะครับ งวดบ่หนึ่งนี่
หรือว่าอั่นลูกค้าถูกแล้วเจ้ามือ มาทุบติ
ครับ มันก็เป็นไปได้หลายอย่างเนาะ
แม่น
เออ
คิดไปหลายอย่าง
คิดได้ไปได้หลายอย่างนะครับ นี่ นี่ก็บ้านเลขที่ตาจัน อ๋อครับ Khon Surin TV ครับ เคยได้เบิ่งบ่
ก็เคยเข้าไปใน YouTube อยู่
ครับ เข้าไปใน YouTube เด้อ
จ้ะ
Khon Surin TV ครับ Khon Surin TV มี เอฟ ซี เนืองแน่น
เจ้าบ่ฮ้อนบ่เจ้ามายืนไล่
ยังบ่ทันได้ลงครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิลงเด้อคลิปเจ้าเด้อ
ไปตัดต่อไม่ก่อนนั่นเนาะ
ตัดต่อไว้ก่อนนะครับ มื้อแลงสิลง
มาตั้งแต่นครสวรรค์กำแพงเพชรนี่ตั้งใจมากคักๆเลยเด้นี่
มาตั้งแต่กำแพงเพชร ตั้งใจมาเลย
แม่นจ้ะ
อืม ตั้งใจมาหาตาเซ่เลยยายมี่เลยตาจันเลย ขอให้ได้โชคใหญ่ๆเด้อ
เขาล่ำเขาลือคักแท้
โอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่ผู้มาจากใกล้ๆล่ะเพิ่นได้เทื่อละสิบล้านเทื่อละหกล้านเทื่อละสามล้าน ครับ
เก้าห้า
งวดก่อนๆนี่ก็หนังเต็มหม้องนี่แหละครับนี่แถวนี้แหละนี่หนังนี่แถวนี้แหละนี่
ฮะ แม่นบ่
เพิ่นถือเลขแล้วเอาหนังมานั่น
โอ้ยเพิ่นถูกครับ
จ้าปานนั้นน่ะ
ครับ ทั้งหนังทั้งหยังคนแน่นอัดยัด
โอ้ยอยากให้ลูกให้หลานกลับมาอีกก็ให้ก็ให้โชคลูกหลานเด้อ
แม่น นี่เด้เพิ่นจุดได้แล้วนี่
เก้าห้า
เก้าห้าแล้วครับ คนนครสวรรค์เก้าห้าแล้วเด้อ
เออ
ก็อยู่นครสวรรค์หรือกำแพงเพชร
มาแตะไก่คือหยังนี่
นครสวรรค์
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 กับกำแพงเพชรพร้อมแล้วเพราะว่า <laughs> อยู่หันน้ำอยู่นครสวรรค์พร้อมอยู่กำแพงเพชรพร้อม
อ๋อ มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะนครสวรรค์กับกำแพงเพชรมันรอยต่อ
แม่
ติดๆกัน นะครับ
หลานมาเอาโชคเอาลาภคักๆล่ะเนี่ย
มาขอโชคกับตาเซ่คักๆเลยเด้อนี่
ขอโชคขอลาภคักๆล่ะกับตาคักๆ
เดินทางมาออกมาจากโมงแล้วครับ จากคุณ
โอ้ยมามันก็
พักมาเรื่อยๆบ่
พักมาทางเรื่อยๆ
อ๋อ
เสื้อสิฮอดก็สองทุ่มสามทุ่ม
ครับ ไปทางชัยภูมินี่เนาะแม่นบ่
บ่ออกทางทางไหนวะไปทางลพบุรีพู้น
ลพบุรี อ๋อ ครับ เป็นเก้าห้าแล้วครับ
อือฮึ
เก้าห้า น้องเพิ่นจับไข่ได้ตัวใดก็บ่หนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์เนาะ
สาวเด้
ศูนย์แปดศูนย์
เสียมือผู้สาวเขาแม่น
เออ แม่นมือผู้สาวเขาแม่นอีหลีคือว่านั่นแหละ
ป๊าดว่าหันกันหนึ่งแปดตัวนี้หนึ่งแปดงวดวันก่อนน่ะตัวนี้
ผู้สาวมาขอตาเซ่ นี่แหละครับข้างในศาลเพิ่นนี่แหละปู่คำแสนมาตั้งให้
อ๋อแม่นติ
ครับนี่ศาลปู่คำแสนมาตั้งให้ครับ ศาลอันนี้ปู่คำแสนทำมาตั้งให้เพิ่นให้อยากให้มีโชคมีลาภปู่คำแสนตอนนี้ก็เดินทางไปสิงคโปร์บ่ทันมาอยู่ สาธุสาธุครับ เป็นเลขยังไรนี่โผล่นิดเดียวเป็นเลขสี่วะนี่เก้าห้าสี่วะ
สี่หรือหนึ่ง เราข้างว่าสิมีโศกอยู่เด้อว่าสี่นี่
อืมว่าสิมี
สี่อาจเป็นหนึ่งบ่ครับ
แม่น
สี่กับหนึ่งตัวเดียวกันบ่
บ่เห็นหัวแหลมๆมันสิเป็นสี่หรือสิเป็นหนึ่งซะดอก
อ๋อเห็นหัวแหลมๆเอาเป็นหนึ่งอีหลีตัวนี้
แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นน่ะ
อืม
แม่นแท้ล่ะ
เก้า ห้าหนึ่ง
โอ้มีแต่เลขคี่ตัวนี้
เออเลขคี่ทั้งเบิดเลย
มีแต่เลขคี่ทั้งเบิดเลย
เก้าห้าหนึ่ง จับได้ศูนย์ แปด
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์
กับเนี่ยก็สี่หกหก
คืออยู่ปะนะ <laughs> สี่หกหก
อืม อ่ะสื่อข่วยกันเอาเด้อ สาวนครสวรรค์ แม่นบ่ แม่นแม่นเก่าบ่ครับเก่าหาหนึ่งแม่นบ่ครับ
หนึ่งเก้าหาหนึ่ง
เก้าหาหนึ่ง อ๋อเก้าห้าหนึ่งนะครับ ที่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับ จุดธูปได้ เก้าห้าหนึ่งแล้วก็ล้วงไข่ได้ ศูนย์แปดศูนย์ เนาะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับสาวนครสวรรค์นะครับ ที่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับ จับ ไข่ได้คือศูนย์แปดศูนย์แล้วก็เลขธูปนะครับ คุณผู้ชมเลขธูปก็ได้เลขเก้า ห้าหนึ่งใช่ไหมเก้าห้าหนึ่งนะครับอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อเดินทางมาจากไกลปะเนี่ย สาธุสาธุสาธุขอให้ตาเซยามีตาจันดลบันดาลให้ผู้ที่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับ จง ได้รับโชครับลาภก่อนใหญ่ๆเนาะ สาธุสาธุ ศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ เก้าห้าหนึ่ง เลขคนใด แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ